กลุ่มดาวโล่ Scutum กลุ่มดาวที่ตั้งชื่อตามการชนะสงครามของคิงโซเบสกี้ของชาวโปแลนด์เมื่อประมาณราวๆสองร้อยปีก่อนเป็นยังไงกันนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่ากลุ่มดาวเล็กๆ กลุ่มดาวโล่นะ หรือ Scutum นะ Scutum เป็นกลุ่มดาวโล่เล็กๆเนาะ ซึ่งเป็นโล่ของพระราชาชาวโปแลนด์เนาะ ว่าแต่พระราชาชาวโปแลนด์มาเกี่ยวอะไรกับดาวบนท้องฟ้าเนาะ กลุ่มดาวนี้จัดว่าเป็นกลุ่มดาวค่อนข้างใหม่นะ ไม่ได้อยู่ในสมัยกรีก เขามาค้นพบเจอทีหลัง มาตั้งชื่อกันทีหลังเนาะ มองไงให้เป็นโล่ก็คือมีดาวเรียงกันเป็นกลมๆเป็นโล่แหละ ทีนี้ก็คือเหมือนเป็นการตั้งให้เป็นเกียรติกับพระราชาตอนที่ไปรบชนะ ก็เลยมาตั้งเป็นกลุ่มดาวนี้เฉยๆนะครับ ตอนนี้วัตถุท้องฟ้าก็มีให้สังเกตหลายอย่างเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่ากันต่อไป กลุ่มดาวนี้ เอ่อ กลุ่มดาวสว่างใกล้เคียงคือกลุ่มดาวคนยิงธนู สังเกตว่ากลุ่มดาวโล่เนี่ย อยู่ในทางช้างเผือกเลย ซึ่งวัตถุท้องฟ้าเลยเนาะ ก็ดาวที่มีวัตถุท้องฟ้าเยอะอยู่ เมื่อเทียบกับขนาดกลุ่มดาวที่เล็กกระจิตริดขนาดนี้เนาะ แล้วก็มีวัตถุท้องฟ้าเลย เต็มไปหมดเนาะ เช่นกระจุกดาวต่างๆนะ กลุ่มดาวคนยิงธนูเนี่ย เขาอยู่ อยู่ทางใต้ของกลุ่มดาว Scutum เนาะ เนี่ย อยู่ใกล้ๆคนแบกงูแล้วก็งูนะครับ อ่ะ ว่าแต่ไอ้เจ้ากลุ่มดาว Scutum เนี่ย กลุ่มดาวโล่เนี่ย มันจะขึ้นตกยังไง กลุ่มดาวนี้เนี่ย ก็ขึ้นตกพร้อมๆกับกลุ่มดาวคนยิงธนูแหละครับ ครับ สำหรับกลุ่มดาวโล่จะขึ้นทางทิศตะวันออก เฉียงไปทางใต้เล็กน้อยนะครับ ขึ้นพร้อมๆกับกลุ่มดาวคนยิงธนูครับ แล้วก็สูงไปบนท้องฟ้าทางด้านทิศใต้เล็กน้อยเนาะ แต่เกือบผ่านกลางศีรษะเลย Scutum เนี่ย แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะตกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เล็กน้อยพร้อมๆกลุ่มดาวคนยิงธนู เขาเคลื่อนที่ขึ้นตกพร้อมกับกลุ่มดาวคนยิงธนูเลย เพราะฉะนั้นเดือนที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้เนี่ย ก็จะเป็นราวๆเดือนธันวาคมกับมกราคม ซึ่งดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวคนยิงธนูนะ อ่า เช่นเดียวกับกลุ่มดาวโคโรนาออสทริสนะ อ่า แล้วก็เดือนที่สามารถสังเกตเห็นได้ตลอดทั้งคืน ก็แนะนำเป็นเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมเนาะ เดือนมิถุนายน ก็จะเป็นช่วงที่กลุ่มดาวนี้สามารถเห็นได้ตลอดทั้งคืน ถ้าต้องการสังเกตเห็นในช่วงเช้ามืด ก็แนะนำเป็นช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคม และในช่วงหัวค่ำเป็นเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุท้องฟ้ากันดีกว่าสำหรับกลุ่มดาว Scutum เนาะ ไปกันเลยครับ ครับ สำหรับกลุ่มดาวโล่เนี่ย ก็จะมีดาวเรียงกันเป็นรูปคล้ายๆไอ้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะ โดยที่มีวัตถุท้องฟ้าอะไรให้ดูบ้าง หนึ่งก็คือดาวดวงนี้นะ เป็นดาวที่อยู่ตรงหัวมุมของสี่เหลี่ยมรูปโล่นี่นะ อ่า สี่เหลี่ยมรูปโล่เราก็มีดาวชื่อ Delta Scuti Delta Scuti หรือเดลต้าโล่นะ เป็นดาวแปรแสงชนิดที่พิเศษนิดนึง เอ่อเขามีภาพการแปรแสงที่สั้นมากก็คือประมาณ สี่จุดหกห้า ชั่วโมงเนาะ โดยจะแปรแสงจาก สี่จุดหก เป็น สี่จุดแปด นิดเดียว เหมือนกับพริบเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ บนท้องฟ้าเนาะ ซึ่งไอ้ดาวดาวเดลต้าโลเนี่ยมันก็จะมีการกระพริบกระพริบได้เนาะ อ่า ลักษณะเนี่ยมันเป็นดาวค่อนข้างดาวเป็นดาวใหญ่ใหญ่นะ เป็นดาวยักษ์ แล้วก็ลักษณะก็คือเป็นดาวที่แปรแสง แต่จริงๆแล้วเขาประกอบไปด้วยดาวสามดวงเนาะ ซึ่ง ก็ มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันก็คือว่า มีดาวที่เป็นดวงหลักดวงหนึ่งแล้วก็มีดวงที่เป็น component คือดวง component B นะ แล้วก็ component C ห่างๆออกไปนะ โอ้ ก็อันนี้เป็นวัดดาวดวงหนึ่งที่มี story เนาะ มันก็มีหรี่แสงทุกสี่ชั่วโมง เออแปลกดีเหมือนกันสำหรับดาวดวงนี้ เอ่อ ข้างๆกับ Delta Scuti เนี่ยก็จะมี เอ็ม ยี่สิบหก เอ็ม ยี่สิบหก จะเป็นกระจุกดาวเปิดนะ ซึ่งก็อยู่ห่างกันอันดับความสว่างประมาณ แปด ก็เป็นจุดสังเกตหาได้ไม่ยากเลย หา Delta Scuti ให้เจอเนาะ ที่เป็นรูปตรงนี้แล้วก็เลื่อนไปทางตะวันออกนิดเดียวเจอเลย Wild Duck Wild Duck Cluster หรือว่า กระจุกดาวนี้ก็เป็นกระจุกดาว เอ็ม สิบเอ็ด นะ ซึ่งก็คือเป็นกระจุกดาวเปิดที่ค่อนข้างสว่างบนท้องฟ้า อันดับความสว่างประมาณ ห้าจุดแปด สามารถใช้กล้องสองตาพอเห็นได้ขนาดประมาณราวๆ เอ่อ หนึ่งในสามของดวงจันทร์เต็มดวง ซูมลงไปดูดีกว่า โซนนี้มันจะเป็นโซนที่มีดาวดาวค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร อันนี้ภาพนี้ไม่ได้แสดงตัวเนบิวลาเนาะ แต่ว่าจะมีตัวดาวอยู่ค่อนข้างหนาแน่น สังเกตสิว่า background เบื้องหลังเนี่ยเป็นแนวทางช้างเผือกเท่านั้นเลย ซึ่ง ไอ้เจ้าบริเวณนี้มันก็จะเป็นบริเวณที่มีการก่อกำเนิดของดาวฤกษ์เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งกลุ่มดาวโล่ โล่เนี่ยก็จะอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่า Scutum Star Cloud หรือกลุ่ม เอ่อหรือว่าเมฆดาวโล่ซึ่งเป็นบริเวณที่ดาวฤกษ์หนาแน่นมากนะโซนนี้ถึงจะไม่สว่างแต่ว่ามีความประชาชนหนาแน่นอยู่พอสมควรเลย เอาล่ะ เรามาดูเรื่องราวใน constellation guide dot com กันดีกว่า กลุ่มดาว Scutum เอ่อหรือว่ากลุ่มดาวโล่เป็นกลุ่มดาวขนาดเล็กใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรฟ้าเอ่อตั้งชื่อโดยโยฮันเนส เฮวาเลียส ตั้งชื่อว่าชื่อเต็มเดิมนะ Scutum Sobrisanum ยาวมาก หมายถึงโล่ของกษัตริย์เอ่อซิบิสกี้ซึ่งเป็นชื่อปกของเรานี่แหละ เป็นกษัตริย์โปแลนด์ในสมัยคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้วก็เขาชนะสงครามก็เลยมันตั้งเป็นชื่อกลุ่มดาวซะเลย เป็นกลุ่มดาวโล่ ถามว่าคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เนี่ย ถ้าเทียบกับไทยเนี่ย จะประมาณช่วงไหน ก็แปลง่ายๆนะ ประมาณราวๆปลายกรุงศรีอยุธยา เลยยุคอเจ้ามานิดนึง แล้วก็ถึงเสียกรุงครั้งที่สองนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นช่วงราวๆช่วงนั้นนั่นแหละ อ่ะ แล้วก็ต่อมาถึงกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์อะไรต่างๆนะครับ เอาล่ะ แล้ว Scutum เนี่ยมีวัตถุท้องฟ้าอะไรให้ดู เราก็มาดูกันดีกว่า นอกจาก เอ็ม สิบเอ็ด ซึ่งก็คือ Wild Duck Cluster เนาะ เอ่อ เป็นกระจุกดาวเปิด เป็ดป่าเนาะ ซึ่งก็คือเป็นดาวฤกษ์กระจุกกระจุกกระจุกเต็มไปหมดเลย เออ ห่างไว้ประมาณแค่ไหนก็เขาเขาก็เชื่อว่า ห่างออกไปประมาณ หกพันสองร้อย ปีแสงเนาะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันก่อกำเนิดมาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อนเนาะ ค่อยมาเป็นกระจุกดาวตรงนี้ เอ็ม ยี่สิบหก ก็เป็นลักษณะกระจุกดาวเปิด คล้ายๆกันแต่อันดับความสว่างแค่แปดไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เออแต่อันเนี้ยเขาบอกว่า เออ ประมาณ ความกว้างเนี่ยก็กว้างประมาณราวๆยี่สิบสอง ปีแสงเนาะ เป็นกระจุกดาวที่มีขนาดใหญ่อยู่ แต่ว่าห่างไปไกล ห้าปีแสงมันก็เลยทำให้ดูดวงเล็กๆนิดเดียวเองเนาะ นอกจากนั้นยังมี globular cluster ดังๆ อีกก็คือจะเป็น เอ็น จี ซี หกเจ็ดหนึ่งสอง ที่แบบค่อนข้างถ่ายรูปออกมาจากกล้องโทรทัศน์ของ Hubble นะครับ ก็จะเห็นเป็นกระจุกดาว มีดาวฤกษ์แน่นไปหมด อันดับความสว่างประมาณ แปดจุดหกเก้า ไอ ซี หนึ่งสองเก้าห้า เป็น Planetary Nebula ก็จะเห็นว่าลักษณะ Planetary Nebula เป็นแบบ Nebula แลดูเหมือนแมงกะพรุนเลยเนาะ ซึ่ง Planetary Nebula อย่างที่เรากล่าวไปแล้ว มันเกิดจากซากดาวระเบิด แล้วตรงกลางแกนกลางก็เป็น สำหรับตรงนี้ก็คือเป็น White Dwarf เนาะ ก็คือเป็นดาวแคระขาวนั่นเอง อาร์ เอช จี ซี หนึ่ง เนาะ ก็จะเป็นบริเวณที่เป็น Open Cluster ซึ่ง มีดาวหนาแน่นมากๆเลยนะในโซนนี้ เอ่อ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าเนาะ เขาไปค้นพบจากคลื่นรังสีอินฟราเรด เพราะว่าแถวนี้มันมีก้อนเมฆ ที่มันเป็นแนวทางช้างเผือกบดบังอยู่ บางโซนก็จะมองไม่เห็น ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยเขาพอพอไปถ่ายจากกล้องอินฟราเรดมันมองทะลุฝุ่นไปได้ ก็จะเห็นกระจุกดาวที่ซ่อนอยู่ข้างในอีก โอ้โห บนอวกาศก็มีอะไรที่ให้เราค้นพบอีกหลายอย่างเลยเนาะ แล้วก็ วัตถุท้องฟ้าตัวนี้ผมคิดว่ามันดูค่อนข้างแปลกดี เพราะว่าปกติเราจะดูกระจุกดาว เราก็จะหากระจุกดาวที่มองเห็นด้วยตาเปล่า แต่นี่เป็นกระจุกดาวที่ค้นพบโดยคลื่นรังสีอินฟราเรดนะ ซึ่งก็คือเจอในกล้องโทรทัศน์ Spitzer Space Telescope นะ โอเค ก็วันนี้สั้นๆสำหรับกลุ่มดาวนี้นะครับ กลุ่มดาวโล่ก็หวังว่า มองไปบนท้องฟ้าแถวแนวคนยิงธนูแวะดู Corona Australis และแวะดู Scutum ด้วย โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ